การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของชาวราศีตุลนะครับ ในเดือนกรกฎาคม 2564 ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลนะครับ ว่าชาวราศีตุลนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นหากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในราศีใด คุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้ครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในราศีใดครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ในครั้งนี้เราเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับดวงชะตาการงานของชาวราศีตุลครับ ในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ชาวราศีตุลนั้น ในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆ ไม่ค่อยดีนักนะครับไพ่ Temperance จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้กับดวงชะตาการงานของชาวราศีตุลครับ การเปลี่ยนแปลงนี้สำหรับบางคนมันคือการโยกย้าย การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบ การเปลี่ยนงานย้ายงาน บางคนต้องออกจากงานก็เป็นได้เช่นกันนะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้สำหรับบางคนแล้วมันคืออุปสรรคปัญหาก็เป็นได้นะครับสำหรับบางคนแล้วจะเป็นลักษณะของอุปสรรคปัญหาในเรื่องงาน การทำสิ่งใดแล้วมักจะติดขัดไม่ราบรื่น การทำงานการเจรจางานการติดต่อธุรกิจ หรือว่าการตกลงต่อรองใดๆ ดูจะมีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคปัญหาที่จะต้องเผชิญนะครับในดวงชะตาการงานของชาวราศีตุลในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ นอกจากในเรื่องงานจะมีปัญหาแล้ว ยังต้องระวังปัญหาในเรื่องคนด้วยนะครับไพ่ผู้รับใช้แห่งดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการเจอกับปัญหาในเรื่องคน โดยเฉพาะบริวารหรือว่าคนภายใต้นะครับ หรือหากใครที่ทำงานแล้วไม่มีบริวารก็ให้ระวังในเรื่องของปัญหาที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างาน ก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ในดวงชะตาการงานของชาวราศีตุลครับ ในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้เป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าท้าทาย ความสามารถทดสอบความอดทนของชาวราศีตุลก็ว่าได้นะครับ ว่าคุณนั้นจะสามารถที่จะก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคุณได้หรือไม่นะครับ ขอให้ชาวราศีตุลทั้งหลายนั้นตั้งสติให้ดีนะครับ เจออุปสรรคปัญหาก็ค่อยๆคิดค่อยๆแก้กันไป ใช้ปัญญานำหน้า แล้วทุกอย่างจะก้าวข้ามผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะครับดวงชะตาการงานของชาวราศีตุลผ่านพ้นไปครับ เรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่าในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ ดวงชะตาการเงินของชาวราศีตุลนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของชาวราศีตุลนะครับ ในเดือนกรกฎาคม 2564 ครับ ดวงชะตาการเงินของชาวราศีตุลครับเดือนกรกฎาคม 2564 นี้เป็นเดือนที่ดวงชะตาการเงินของชาวราศีตุลไม่สู้ดีนักนะครับ ต้องระวังการเงินติดขัด การเงินไม่คล่องตัว การเงินไม่คงที่ มีเกณฑ์ที่เงินจะไม่พอใช้หรือเงินจะขาดมือได้ ต้องระวังให้ดีนะครับ คนที่ทำธุรกิจเป็นลักษณะของเงินหมุนเวียนเนี่ยต้องระวังให้มากนะครับ ระวังหมุนเงินแล้วไม่คล่องตัวหรือว่ามักจะมีเหตุให้การเงินติดขัดได้ต้องระวังครับในดวงชะตาการเงินของชาวราศีตุลในเดือนนี้ต้องบอกว่าไพ่ The Tower จะพูดถึงการเงินที่มีเกณฑ์จะติดขัด และพูดถึงการที่ชาวราศีตุลนั้น มักจะมีเรื่องให้ต้องเสียเงินเสียทองครับ เพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของของมีค่าหรือของใช้ใกล้ตัวแตกหักเสียหายหรือสูญหายของใช้ในบ้านก็เช่นกันนะครับ มีเกณฑ์ที่จะแตกหักเสียหายหรือสูญหายได้ต้องระวังให้ดีครับ ในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ชาวราศีตุลต้องระวังในเรื่องของการเงินรั่วไหล คือเมื่อมีเงินเข้ามาก็มักจะมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายออกไป เก็บเงินไม่อยู่ครับ รวมถึงการที่มีรายจ่ายที่จะเข้ามาแบบชาวราศีตุลนั้นไม่คาดคิดหรือไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่ทันได้วางแผนการเงินไว้ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะครับเมื่อถามถึงในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่เด่นนัก หากชาวราศีตุลจะเสี่ยงโชค ก็ขอให้ดูเอาตามพอเหมาะพอสมก็แล้วกันนะครับ อย่าทุ่มเทจนหมดตัว หรือว่าอย่าทุ่มเทไปกับเรื่องของโชคลาภมากนักนะครับ ให้พยายามมองหาโอกาสในการที่จะสร้างรายได้ที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองน่าจะดีกว่าครับ แต่ในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ก็คงเป็นเดือนที่ชาวราศีตุลนั้นจะต้องเหนื่อยสักหน่อยในเรื่องเงินนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งยอมแพ้ก็แล้วกันนะครับ ขอให้ สู้ๆกันทุกคนนะครับแล้วก็ก้าวข้ามผ่าน อุปสรรคปัญหาในเรื่องเงินไปได้ด้วยดีขอให้ใช้เงินอย่างมีสติครับแล้วคุณจะก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆทางการเงินไปได้อย่างแน่นอนนะครับดวงชะตาการเงินของชาวราศีตุลผ่านพ้นไปนะครับเรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักบ้างครับว่าเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ดวงชะตาความรักของชาวราศีตุลนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของชาวราศีตุลนะครับในเดือนกรกฎาคม 2564 ครับดวงชะตาความรักของชาวราศีตุลครับในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลไม่สู้ดีนักนะครับถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ไพ่สี่เหรียญจะพูดถึงความสัมพันธ์ที่ไม่พัฒนาไปในทางที่ดีรวมถึงการมีปัญหาในความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่จะเจอกับสถานการณ์หรือเจอกับปัญหาบางอย่างที่เรียกได้ว่าเป็นปัญหามาจากการที่ต่างฝ่ายต่างก็คิดถึงแต่ในมุมของตัวเองมากจนเกินไปจนทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดเรื่องทะเลาะเบาะแว้งได้หรือเกิดเรื่องหึงหวงได้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับในดวงชะตาความรักของชาวราศีตุลในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ไพ่3ดาบจะเตือนให้ชาวราศีตุลต้องระวังนะครับว่าจะมีเหตุที่จะต้องเสียใจเสียน้ำตาเพราะคนรักนะครับหรือว่าให้ระวังในเรื่องของปัญหารักสามเศร้าปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนหรือทับซ้อนที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ระวังในเรื่องของการที่ใครจะเข้ามาเป็นมือที่3ในความรักความสัมพันธ์ของคุณหรือสำหรับบางกรณีแล้วก็จะพูดถึงการที่ตัวชาวราศีตุลเองนั้นเข้าไปเป็นมือที่3ในความรักความสัมพันธ์ของใครก็ได้เช่นกันนะครับจะมีกรณีใดกรณีหนึ่งเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลหลายๆท่านในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ครับส่วนคนโสดครับต้องบอกว่าคนโสดเองยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับและก็ไม่ใช่เวลาที่ดีนักที่จะเริ่มต้นครับเอาละครับดวงชะตาความรักของชาวราศีตุลผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นก็เป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้ชาวราศีตุลท่านใดที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงของตัวคุณเองกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แอด LINE ID ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ บุญรักษาเทวาอวยพรชาวราศีตุลทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ